ขอบคุณมากแล้วพี่ชื่ออะไรครับ
เจครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมชื่อเนทผมอยากรู้ว่าคุณจะทำยังไงถ้าคนแปลกหน้าทำให้โทรศัพท์คุณตกแต่โทรศัพท์นี้มันปลอม ไป ผมมีนัดกับเพื่อนที่นี่แต่พอดีว่าแบตผมหมดขอยืมโทรศัพท์แป๊บเดียวได้ไหมขอบคุณมากครับ ไม่ไหม เยี่ยมแล้วพี่ชื่ออะไรครับ ครับ ไปได้ ครับ โอเคขอบคุณมาก แบตผมหมดผมจะโทรเขาแป๊บเดียว ชื่ออะไรครับ ดูที่นี่ดูที่นี่เห็นกล้องไหมเราถ่ายคลิปรายการแกล้งคน ขอบคุณมากเฮ้สวัสดีครับท่านผู้ชมผมหวังว่าคุณชอบคลิปวิดีโอนี้แต่ผมจะขอความช่วยเลยนะครับผมจะขอให้ผู้คุณเขียนคอมเมนต์ด้านล่างเรื่องสิ่งที่คุณอยากแนะนำให้ผมทำเรื่องการแกล้งคนอื่นเรื่องอะไรก็ได้ที่แบบสนุกตลกหรือแบบ ตามใจเลยแล้วสิ่งสุดท้ายแชร์กับเพื่อนและอย่าลืมกดติดตามสวัสดีครับ